ครับสวัสดีครับมื้อนี้เฮากะพบพ้อกับทีมงานช่างนพอีกเนาะมื้อนี้เฮากะมาส่งงานแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ อยู่ สามหมอครับอันนี้เฮากะลงเรียบร้อยแล้วครับตัวหนึ่ง มื้อนี้เฮากะมาส่งอยู่สามหมอ ตัวที่สองนี่ก็สิไป
สกลนคร
สกลนครครับ แถวพังโพ้นพุ่นละครับ อันนี้ก็ได้ลงเรียบร้อยแล้ว
สว่างแดนดิน
ตัวนี้ไปอำเภอสว่างเนาะพี่น้องมื้อนี้ หลังจากเขาส่งแล้ว เพราะว่าไอ้เจ้าของบ้านเพิ่นก็ฟ้าว เพิ่นสิออกไปกู้มัน
ได้คลิปไปเบิ่ง
ครับ เลยถ่ายคลิปให้ เป็นจังไดอันแม่ถือใจบ่ตามสเปคตามปกตรงปกบ่
เอากะสิ บ่ตรงปกอยู่บ่ค่ะ
เออ กะ
แข็งแรงคือว่าบ่ค่ะแม่น
เล็กกะตามครับผม ก็เลยได้ถ่ายคลิปไว้สั้นๆเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ ขอบคุณครับ